ครับเรียบร้อยครับบรรยากาศกินกาแฟครับหน้าบ้านเจ้าของนะครับผม <coughs> อันนี้ก็เลยมาลองเอา small talk ใส่ดูนะครับเผื่อว่า เสียงมันดีนะครับผมก็รู้สึกว่าพูดนะใส่ลำโพงใส่โซทับเปล่าๆเสียงไม่ค่อยได้ยินนะครับผมก็มาลอง ไอเสียบ small talk นี่แหละหูฟังนี่แหละใส่ดูนะเรียก small talk เนาะนะครับผม นะก็กินกาแฟไปนะครับผม วันนี้ก็ไม่เชิงว่างครับรถเสียทำงานไม่ได้นะครับผมมีเวลามา นั่งกินกาแฟครับตอนตอนเที่ยงนะมันเชิงจะง่วงๆนะ นี่ถ้าช่างเขาถอดรถเสียจะได้ไปซื้ออะไรก็จะต้องไปซื้อนู่นแหละในเมืองโคราชนะครับผมเชิงไกลเป็นร้อยกิโลนะครับผม ขับไปก็จะง่วง นะครับผม <coughs> กินกาแฟไปพูดไปนะครับผมก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับเนี่ย ก็อยากผอม ครับสู่ สูงจริงครับผมนี่นะครับ ครับก็ เห็นใจคนอ้วนเนาะผมก็อ้วนด้วยกันแปดแปดเอ้ยแม่บ้านแปดสิบผมน่ะเก้าสิบ นะ นะผมเห็นใจเห็นใจทั้งสองฝ่ายเห็นใจทั้งตัวผมเห็นใจทั้งตัวเขา นะครับผมนะเขาก็พยายามลดความอ้วนเนาะ เขาไม่ค่อยได้กินนะ นะ ผลพลอยได้ผมก็พลอยผอมเข้าไปด้วยนะครับเขาเขาไม่ทำอะไรกินนะผมก็เลยไม่มีกินนะ ก็เลยได้อดเข่าไปเขาก็เลยเชิงจะซุบๆหน่อย นะครับแต่ก่อนก็จะคักวันนี้ดอกนะครับผม ครับเมื่อวานก็ไปส่งลูก <coughs> ขอไปครับ เมื่อวานก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะ นะผมก็ พูดถึงเรื่องการศึกษานะครับผม สมัยที่ลูกเรียนอยู่ป สาม ป สี่ นี่ผมให้ลูกไปเรียนอยู่ที่ใน ในคอนบุรีนะครับโรงเรียนบ้านทุ่งแขวนนะครับส่วนตัวผมอยู่อำเภอเสิงสางนะครับวิ่งไปประมาณสามสิบกิโล นะทุกวันนะ เหตุผลว่าทำไมจะต้อง ไปส่งลูกไปเรียนไกลขนาดนั้นนะสามสิบกิโลผมถือว่าไกลนะในค่าน้ำมันหมดไปกลับในวันหนึ่งนี่ ห้าร้อยนะเป็นอย่างต่ำ นะผมแต่ตอนนั้นนะใช้รถเก๋งที่ใช้แก๊สนะก็ดีหน่อยนะแก๊สใช้แก๊สก็ประหยัดหน่อยนะเรียนมาสามปีที่นู่น สามสี่ห้าหกเออเรียนมปสี่ปห้าปหกนะ นะเริ่มไปเรียนนะผม นะก็เลือกนะเลือกโรงเรียนที่เขาจะสามารถ ส่งลูกเรานะครับ ไปถึงจุดหมายที่เราต้องการได้นะเราก็ต้องเลือกนะครับผม ถามว่าเลือกให้ทำไมไม่ให้เรียนโรงเรียนแถวบ้านนะก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่นี่ก็อยู่ที่ตัวเราหรือตัวของแต่ละบุคคลที่จะคิดพิจารณากันไปว่า จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบุตรหลานของตัวเองนะ <coughs> เราต้องพิจารณาเองนะเราจะไม่ว่าตรงนั้นตรงนี้ดีไม่ดีแต่เราพิจารณาว่าเออตรงนี้แหละเหมาะเหมาะสมที่สุดนะกับกับลูกของเรานะ นะครับผม ก็คือว่ามีแนวคิดที่ว่าการเรียนนั้นมัน มันรอไม่ได้นะคือมันผ่านแล้วก็ผ่านไปเลยนะผมถ้าว่าเราสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบุตรหลานของเราได้นะ นะครับผมเราก็จะไม่นึกหวนเสียใจภายหลังนะครับเสียดายว่าเสียดายนะทำไมไม่ให้ไปเรียนที่นู่นที่นี่นะครับอนาคต จะได้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะ นะ พอมันผ่านไปไปถึงอนาคตข้างหน้าอีกห้าปีสิบปีนะก็นึกย้อนกลับไปนะบางทีก็เสียดายนะ เสียดายทำไมไม่ส่งลูกไปเรียนตรงนั้นทำไมไม่สู้ให้ลูกนะ เรียนในจุดนั้นนะจบมาแล้วจะได้เป็นทำงานตำแหน่งนู้นตรงนี้เงินเดือนได้แพงนะเหมือนลูกคนอื่นเขาน่าเสียดายนะ นะ ผมเองก็ไม่อยากไปอยู่ในจุดนั้นไปอยู่ในจุดที่ใช้คำว่าเสียดายนะผมก็เลยจะพยายาม ให้เต็มที่นะเพราะเราก็ไม่มี สมบัติอะไรเราไม่ใช่คนมีทรัพย์สมบัติอะไร นะครับไม่มีเลยเลยครับใช้คำว่าไม่มีนะสิ่งที่สามารถให้ลูกได้ทรัพย์สมบัติที่สามารถให้ลูกได้ก็คือการศึกษา นะครับการศึกษาที่จะทำให้ดีที่สุดนะไอ้ที่พยายาม เรียกว่าเขี่ยวเข็นนะ เพื่อให้ลูกไปเรียน โรงเรียนที่รู้สึกว่าดีที่สุดก็เพื่ออะไรก็เพื่ออนาคตของลูกเท่านั้นนะนะครับผมอย่าชะล่าใจนะครับผม เราเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่เราอย่าชะล่าใจอย่าคิดว่า เรียนยังไงก็ได้อะไรก็ได้นะ ทุกอย่างต้องมีการวางแผนนะครับผม แต่เมื่อวางแผนดีที่สุดแล้วนะท้ายที่สุด นะครับถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นดังที่หวังนะก็อย่านึกเสียใจแต่ให้ดีใจว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราวางแผนมาดีที่สุดแล้วนะนะครับผมถึงแม้อนาคตมันจะไม่เป็นที่เราวางแต่ว่าเราก็ต้อง เราได้คิดได้เราทำดีที่สุดแล้วนะไม่ใช่ว่าพอถึงอนาคตแล้วเราจะมาคิดเสียใจโอ้ น่าจะให้ลูกทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ให้เรียนตรงนั้นตรงนี้เหมือนอย่างที่เขาบอก นะครับผม อันนี้ก็ฝากนะฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านนะครับให้นึกถึงการศึกษาของลูก นะครับผม นะ บางทีก็บอกว่า จบจบสูงไปก็ เดี๋ยวมันก็ออกมา ปลูกมันทำไรกับกับแม่กับแม่กับพ่อนะมาตัดยางตัดยูคาคือกัน อันนั้นเป็นอนาคตอันนั้นครับอย่าเพิ่งไปตัดสินนะครับผมตอนนี้เราปูพื้นฐานให้ลูกเตรียมตัวไว้ให้กับอนาคตของลูกหลานเรานะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะครับผมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ครับผมขอบคุณครับ